ทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ กันนะครับผลักดันยอดขายในปีที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ตามเป้าที่เรากำหนด ก็สามารถ ทำยอดขายได้อย่างที่เราพึงพอใจ ปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็หวังว่า ด้วยตลาดนะครับ ความยากลำบากของปัจจัยต่างๆ ในปีนี้ยังมีผลกระทบค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้น เราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันอีกปีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนดนะครับสำหรับฝ่ายขายปีนี้นะครับ เรามีนโยบาย ที่จะชี้แจง และแนะนำผู้บริหารตัวแทนท่านเพื่อนำไปกำหนดแผนงานในการทำงานนะครับ เริ่มแรกในเรื่องของ แนวทางปฏิบัติ นะครับ ปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเรา จะต้องมีภารกิจหลักนะครับในเรื่องการ เร่งการขายสต็อกของยูโร 3 ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญนะครับ เพื่อ ต่อยอดในเรื่องของรถยูโร 5 ที่กำลังเข้ามานะครับ นั่นหมายความว่าพอยูโร 5 เข้ามาตัวแทนทุกตัวแทนเนี่ยจะต้องเตรียมการขายนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ ซึ่งมีเทคโนโลยีใหม่นะครับ รวมถึง ประโยชน์ต่างๆที่เรา วางแนวทางนะครับในเรื่องของการ Best Fit Product หรือ LDCN ที่เราจะเจอรถในช่วงบ่ายวันนี้ นะครับ ซึ่งรถดังกล่าวเนี่ย จะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าได้มากขึ้น และเราก็หวังว่า Product ตัวใหม่เนี่ยเราจะสามารถ ให้เพิ่มโอกาสให้กับตัวแทนทุกตัวแทนเนี่ยมีโอกาสการขายให้มากขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการจะทำอย่างไร ที่เราจะต้องดูแลลูกค้าเราอย่างต่อเนื่อง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เรามีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับ ในกิจกรรมของ TS Activity ที่คุณภูเบศรได้กล่าวแต่ต้นไว้ ตัวแทนทุกตัวแทนสามารถเลือกใช้ กิจกรรมต่างๆ ให้เหมาะสมกับ ธุรกิจของลูกค้า นะครับ ถ้าเราดูแลเขาได้ดี เชื่อมั่นได้ว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมาใช้รถเราหรือใช้บริการเราอย่างต่อเนื่อง นะครับ อันนี้คือ 3 ประเด็นหลักที่อยากจะฝากเป็นแนวทางปฏิบัติให้แก่ทุกตัวแทนนะครับในปีนี้ นะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เราก็มี 2 หัวข้ออย่างที่เห็นใน สไลด์นะครับ ผลงานแล้วก็ตัวนโยบาย เริ่มแรกในเรื่องของ ยอด การขายรถบรรทุก ในปีงบประมาณที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วจนถึงเดือนมีนานะครับ ปรากฏว่าตลาดรวมเนี่ยเรามันตกไปถึง 35% นะครับ จาก 28,000 โดยประมาณนะครับ เหลือประมาณ 18,000 นะครับ ส่วนฮีโน่เองก็ตกในทิศทางเช่นเดียวกันของตลาดนะครับ เราตกที่ 47% นะครับ Market Share จาก 40 เหลือ 33% นะครับ ทุกยี่ห้อเช่นเดียวกันมีทิศทางการขายตกตามเทรนด์ของตลาดนะครับก็เป็นการบ้านของเราในปีนี้นะครับที่ต้องผลักดันตัวเลขยอดขายให้มากขึ้นนะครับต่อมาในเรื่องของเราแยกตามคลาสต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่า ทุก segment ของรถ บรรทุกตกหมดเลยนะครับ จะเห็นว่าตัวกราฟสีดำข้างบนนะครับก็คือจะเห็นภาพรวมของ total demand มันตกนะครับ ฮีโน่เช่นเดียวกันนะครับก็ตกไปตามเทรนด์ของตลาดโดยเฉพาะตัว FC Class ของตลาดเนี่ยถือว่าตกมากสุดตกถึง 42% นะครับเพราะนั้นเรายังมีรถมากพอที่จะให้ตัวแทนช่วยกันผลักดันยอดขายก็ฝากทุกตัวแทนช่วยนะครับทำอย่างไรให้ขายมากขึ้นนะครับ Market Share เช่นเดียวกันนะครับเราตกทุกตลาดยกเว้นตัว 8x4 และตัวบัส ที่ยังทำ Market Share ได้ดีขึ้นนะครับต่อมาในเรื่องของยอดจดทะเบียนนะครับ เทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นว่าเราเรียกว่าแดงเกือบทั้งแผ่นดินนะครับก็คือทุกภาคเนี่ย Market Share เราตกหมดนะครับ ยกเว้นแต่ภาคอีสานที่ยังรักษา Market Share ที่ 39% เท่ากับปีก่อนนี้นะครับโดย Market Share ของเราอยู่ที่ 33% Isuzu อยู่ที่ 50% และ แบรนด์อื่นๆอยู่ที่ 17% นะครับ ต่อมาในเรื่องของ แยกย่อยไปตามจังหวัดต่างๆนะครับเรามี Market Share โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 33% ก็จะเห็นว่าส่วนสีเขียวคือตัวแทนหรือไม่ใช่ตัวแทนจังหวัดที่สามารถทำ Market Share จดทะเบียน ได้สูงกว่า 33% ส่วนพื้นที่สีแดงคือต่ำกว่า 33% เพราะนั้นเราอยากให้ตัวพื้นที่สีแดงเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้มากขึ้นในปีนี้หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกตัวแทนนะครับ ต่อมาในเรื่องนโยบายหลักของปีนี้ครับของฝ่ายขาย อย่างที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นนะครับเรามีภารกิจในเรื่องของการเคลียร์รถสต็อกของยูโร 3นะ อยากให้ทุกตัวแทนเนี่ย มุ่งมั่นในการขายรถยูโร 3ในสต็อกทุกมิติไม่ว่า Hidden Stock Dealer Stock รวมถึง CBU Stock ของ Hino ด้วยนะครับโดยที่อยากให้มุ่งเน้นไปการขายอยู่ที่ กลุ่มลูกค้าของคู่แข่งให้มากขึ้น ในส่วนของ Hino เองเช่นเดียวกันเราพยายามจะสนับสนุนในทุกมิติให้กับตัวแทนให้มีโอกาสการขายให้มากขึ้นไม่ว่าในเรื่องของ free support นะครับจะดูด้วยความเหมาะสมมากขึ้นเงินรางวัลต่างๆรวมถึงแคมเปญส่งเสริมการขายซึ่งเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถส่งเสริมให้ตัวแทนทุกตัวแทนเนี่ยสามารถแข่งขันในตลาดได้มากขึ้น อันดับต่อมาในเรื่องของ Euro 5นะครับซึ่งเราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องการขายนะครับในบ่ายนี้เราจะได้เห็นว่ารถ Euro 5ที่เรารอมานานเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับเราคาดว่ามันสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างหลากหลายนะครับ และประเด็นสุดท้ายคืออยากให้ตัวแทนเนี่ยพัฒนา ปรับปรุงวิธีการทำงานเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของตลาดเราจะทำไงขายโดย ใช้คำว่า Quality Sale นะครับโดยอย่างที่ท่านผู้บริหารได้กล่าวเมื่อต้น ในเชิงปริมาณเราอาจจะไม่ได้มองสำคัญที่สุดเรามองถึงผลกำไรนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกตัวแทนจะต้อง นำไปปฏิบัติแล้วก็หาวิธีการนะครับ นโยบายในปีนี้มีทั้งหมด5หัวข้อนะครับอันดับแรกคือ Sales Target และส่วนแบ่งการตลาดของปีนี้นะครับเรามีเป้าการขายปีนี้นะครับใน Fiscal Year ตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนมีนาปีหน้านะครับอยู่ที่ 6,440 คันนะครับ Market Share อยู่ที่ 3.3% เท่ากับปีที่ผ่านมานะครับแบ่งเป็นยูโร 3 และยูโร 5 นะครับโดยยูโร 3 เรามีเป้าอยู่ที่ 4,746 คัน นะครับ แล้วก็ยูโร 5 อยู่ที่ 1,694 คันนะครับโดยรถยูโร 3 ในปัจจุบันนะครับเรามีการแชร์ information ให้กับผู้ตัวแทนทุกๆเดือนว่าเรามีปริมาณรถในสต็อกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก่อนที่ เราเซลแมนจะไปออกไปขายเนี่ยฝากให้ตรวจเช็คสภาพสต็อกของเราก่อนว่าพร้อมมากน้อยขนาดไหนอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับประเด็นต่อมาในปีนี้นะครับเรา จะ ตั้งเป้าการขายให้กับรถอยู่3คลาสนะครับ ได้แก่ FC FG และ FM นั้น ซึ่งเรามีปริมาณในสต็อกพอสมควรนะครับโดยที่จะกำหนดยอดขายให้แต่ละตัวแทนนะครับ สำหรับเป้าการขายเนี่ยเดี๋ยวทาง RSM จะแจ้งอีกทีว่าตัวแทนไหนมีเป้าอย่างไรบ้างนะครับผู้ที่บรรลุ การขาย ตามเป้าหมายเนี่ยเราจะมีเงินรางวัล ตาม step เดี๋ยวจะมีอธิบายในสไลด์ต่อไปนะครับแล้วก็รถ Euro 5นะครับจะเริ่มขายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการจัดสรรสต็อกต่างๆให้กับทุกตัวแทนอย่างยุติธรรมนะตามหลักเกณฑ์ที่เรากำหนดนะครับ ต่อมาในเรื่องของราคานะครับ รถยูโร 3 เรายังใช้โค้ดเดิม เหมือนเดิมครับตัว X นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงราคาใดๆนะครับส่วนยูโร 5 เราจะเริ่มใช้ Y1 นะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ได้ส่งราคา ให้แก่ทุกตัวแทนทราบแล้วนะตามเมลนะครับสามารถตรวจเช็คได้นะครับ โดยเรามีแผนในการจัดสรรรถนะครับอันดับแรกคือถ้าเรามีปริมาณรถในสต็อก อย่างจำกัดนะครับเราจะจัดสรรตามคำสั่งซื้อจากตัวแทนที่มี ลูกค้าจริง นะครับขออนุญาตต้องอธิบายว่าอยากให้มีเป็นลูกค้าจริงเท่านั้นนะครับเนื่องจากเราอาจจะไม่เพียงพอในการจัดสรร ได้ทุกตัวแทนนะครับแล้วก็ เราต้องพิจารณา การมีสต็อกของยูโร 3 ที่ท่านมีอยู่ด้วยว่าท่านยังมีสต็อกอยู่หรือไม่ นะยังเป็นแคนดิเดตที่เราต้องพิจารณาด้วยลำดับต่อมากรณีที่เรามีสต็อกเพียงพอ เราพยายามจะจัดสรรรถให้แก่ทุกตัวแทนเพื่อนำไปโชว์ในโชว์รูม นะครับโดย ดูเรื่องของใบคำสั่งซื้อและตามลำดับเหมือนกันเช่นเดียวกันเรายังพิจารณาในเรื่องของสต็อกที่ท่านมีอยู่ด้วยนะครับ ต่อมาในเรื่องการสนับสนุนส่วนลดหรือ free support นะครับเรายังจะพิจารณาของความสำคัญลูกค้า ABC เหมือนเดิม แต่ในปีนี้เราพยายามจะพิจารณาในเรื่องการสนับสนุน free support ให้เหมาะสมกับตลาดมากขึ้นนะครับแต่ขอความร่วมมือจากทุกตัวแทนเนี่ยช่วยปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับกฎระเบียบที่เรากำหนดอย่างเคร่งครัดอาทิเช่นในเรื่องการ ส่งเอกสาร PDI ให้กับบริษัทเรานะครับเราลดตัวเช็คตามกระบวนการครบถ้วนสมบูรณ์ 100% เราถึงจะจ่ายเงิน free support ในกรณีที่ตัวแทนบางท่านอาจจะทำผิดกฎนี่เราก็มีบทลงโทษ นะครับตามที่โชว์นี้บทลงโทษตัวนี้เราถือปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ถือว่าอยากให้ทุกตัวแทนทำความเข้าใจนะครับ ต่อมาในเงินรางวัลนะครับอันนี้เป็นเงินรางวัลสำหรับตัวแทน อันดับแรกคือเงินรางวัลสำหรับบรรลุเป้าหมายอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับ ตัวไอ้เงินรางวัลตัวนี้เราจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับอันดับที่1ตามที่โชว์นี้ก็คือรุ่น X Z U XL XN Truck Tractor GY และ Bus ทั้งยูโร3และยูโร5ทุกคัน จะได้รับเงินรางวัลคันละ 8,000 เหมือนปีที่ผ่านมา ส่วนประเด็นหัวข้อที่2เรากำหนดเป้านะครับที่ผมกล่าวเบื้องต้นคือสำหรับรถ U3 ในสต็อกเนี่ย คลาส FC FG และ XM Dump นะครับท่านจะได้เงินรางวัลตาม step ตามเป้าที่เรากำหนด นะครับตั้งแต่สตาร์ทที่ 8,000 10,000 12,000 บาทต่อคัน นะครับอันดับที่2คือ Hidden Margin เรายังปฏิบัติเหมือนเดิมคือทุกคันจ่ายที่ 100% ทั้งยูโร3และยูโร5นะครับ Hidden Stock Clearance นะครับสำหรับผู้ที่ลด Hidden Stock ในสต็อกตัวเองเราพยายามจะผลักดันยอดขายโดยมอบเงินรางวัลสำหรับผู้ที่ขายนะครับ Retail Sale อันนี้ Retail Sale เรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่งเอกสาร PDI มาจะได้เงิน 5,000 บาทต่อคัน นะครับสำหรับตัวสุดท้ายคือ POU หรือ Power of Unity เป็นเป้าการขายร่วมกันของ ทุกตัวแทนทั่วประเทศนะครับเราจะมีเงินรางวัลพิเศษให้แก่ทุกตัวแทนกรณีที่เรา บรรลุเป้าหมายตามที่เรากำหนด นะครับสำหรับรางวัลพนักงานขายหรือ Salesman Contest นะครับยังปฏิบัติยังเป็นเงินรางวัลเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีเงินรางวัล 4,000 ตามที่กำหนดแล้วก็ 6,000 นะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้น ทางบริษัทต้องได้รับเอกสาร PDI เช่นเดียวกันจากตัวแทนจำหน่ายนะครับ ต่อมาในเรื่องของ โปรเจกต์พิเศษสำหรับปีนี้คือเรื่องสวัสดีเซลล์นะครับเนื่องจากว่าเราต้องการผลักดันให้ ตัวแทนนะผลักดันพนักงานขายออกไปพบลูกค้ามากขึ้นนั่นทำให้เรา คาดว่าจะเพิ่ม Touch Rate ของเราได้ในการเพิ่ม Touch Rate มาสอดคล้องกับตัว Win Rate มาด้วยนะครับกรณีที่เราสามารถได้เยี่ยมลูกค้าได้มากขึ้นเรามีโอกาสการขายมากขึ้นนะครับปีนี้เราได้กำหนดการให้ตัวแทนกำหนดสวัสดีเซลล์โดยที่มีเงื่อนไขว่าทุกโชว์รูมนะครับทุกโชว์รูมต้องมีสวัสดีเซลล์หนึ่งท่านเพื่อควบคุมและดูแลและประสานงานกับทางเรานะครับแล้วต้องใช้แอปพลิเคชัน นะครับมี2ตัวคือ CRM แล้วก็ Smile App นะครับเราจะส่งลิงก์ไปให้ท่านเพื่อให้พนักงานขายโหลดตัวนี้จะเก็บ point นะครับแล้วพนักงานขายที่เข้าโปรแกรมนี้ จะต้องเป็นพนักงานขายที่ลงทะเบียนในระบบเราและมี ID card sales บัตรประจำตัวนะครับเพื่อเราจะเช็คข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็เราจะเก็บ record ตั้งแต่เดือนเมษายนเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนมีนาปีหน้านะครับก็มาดู point ต่างๆว่าใครมีคะแนนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มอบรางวัลให้ตามตารางนะครับโดยที่เราจะจัด คลาสของตัวแทนเป็น SFL ในของโปรเจกต์สวัสดีเซลจะไม่เหมือน SFL ที่เรากำหนดในตัวเลขจดทะเบียน ตัวนี้เรากำหนดในเรื่องของยอดขายที่ผ่านมา เพื่อให้เหมาะสม กับสถานการณ์การขายมากที่สุด นะครับส่วนตัวแทนใดอยู่คลาสไหนเดี๋ยวทาง RCM จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับโดยที่เรามีcriteria ว่า ผู้เซลแมนต้องไปเยี่ยม นะครับไม่น้อยกว่า530 ครั้ง530 ลูกค้าต่อปี นะครับก็เฉลี่ย วันละ2ครั้งเท่านั้นเองนะครับก็จะมีเงินรางวัลนะครับให้กับพนักงานขายรวมถึงเจ้าของก็ได้ด้วย นะครับอันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่อยากให้ทุกตัวแทนนะครับเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ แล้วก็แคมเปญสำหรับลูกค้านะครับเรามีแคมเปญ2แคมเปญก็แคมเปญในเรื่อง Voucher ฟรีนะครับสำหรับ U3 ซึ่งต่อเนื่องมาจากเดือนมีนาใน FG 30,000 บาทแล้วก็เราเพิ่มโมเดลของ FG เข้ามาแล้ว FM1A Dump นะครับที่คันละ 18,000 นะครับ แคมเปญนี้จะมีอายุตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนมิถุนายน 3 เดือนนะครับ condition เหมือนเดิมส่วนแคมเปญใหม่คือ AdBlue Campaign สำหรับรถ Euro 5 เราจะแถมฟรี 60 ลิตรให้แก่ลูกค้าที่ซื้อ FG FL FM Truck Tractor โดยมอบเป็นคูปองซึ่งคูปองนี้จะแทรกอยู่ในสู่คู่มือรับบริการ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะมอบ รางวัลต่างๆเนี่ยต่อเมื่อที่เราได้รับเอกสาร PDI จากตัวแทนเท่านั้น นะครับ ที่กล่าวมาเบื้องต้นเราหวังว่าปีนี้ เราจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันแล้วก็หวังว่า เราจะบรรลุเป้าหมายอย่างที่เรากำหนดร่วมกันและขอขอบคุณวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ